ระบบเสียงครับ ขุมพลัง รถแห่บนสายันซาว หน่วยหนึ่งครับ ขุมพลังนะครับ ดูครับ โอ้ย TAFN ครับ เก้าพันสี่ หนึ่งแท่น สองแท่น สามแท่น ครับ สี่แท่น ห้าแท่น หกแท่น เจ็ดแท่น ครับ แล้วก็คิว หมื่นสี่นะครับ หนึ่งแท่น สองแท่น สามแท่น สี่แท่น ห้าแท่น หกแท่นครับ ทั้งหมดสิบสามแท่นครับ
ของใหม่ของใหม่
ตัวนี้ด้านหลังนะครับ เก้าพันสี่ สามแท่นนะครับ แล้วก็คิวหมื่นสี่ สองแท่น ด้านหน้าครับ เก้าพันสี่
โอ้เอานี่อาจารย์เปิดตรงไหน
สี่แท่น แล้วก็คิวนะครับ คิวหมื่นสี่ สี่แท่นครับ
โอ้ยอีกสักทีคักแต่
โอ้ สุดยอดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม แท่นครับ มิก เอ็กซ์ สามสอง ของใหม่เลยนะครับ X แลก ครับ เอ็กซ์ สามสอง Stage Box ครับ ดี แอล สามสอง ครับ ของใหม่เลยครับ โอ้ย พี่น้อง สุดยอดเลยครับ มูลค่ามหาศาล TAFN ครับ ก้าวล้ำสู่อนาคตครับ นี่ สุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ย แน่นอนหลาย แน่นอนหลาย